สวัสดีค่ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวสามใบ จานแบบโพดโพพี่น้องจ้ามาจากกินข้าวนำกันจ้าจานใหญ่ๆจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีพี่น้องปัองไปสุขุสุขคนจ้า
บ
มาพอกระทิบกันแล้วจ้าพี่น้องกับแซ่บนัวครัวนางทิพย์นะคะ
ครับผม
มาจ้าพี่น้องจ้าตีลูกกันมึงมึง
ให้มันซนมันหยอกกัน
<laughs> อันกินผัดกะเพราผัดกะเพราหมูสับพี่น้องจ้ามื้อนี้เฮ็ดเองนะจ้ามื้อนี้มามามาโอ้ยอุ่นอัวน้ำลูกอีกแล้วมาจ้าพี่น้องจ้าครอบครัวอุ่นอัวอาชิกับอาวันอุ่นอัว
มีน้ำซุปพร้อม
เอาวันอาชิเอาไหมอ่ะเอาไหมเนี่ยอ่ะเนี่ยนั่งไว้เนี่ย
ไปกินตั้งรุมมันไปสิบ่ซะเฮือนบ่ไป เอ้า
ก็ต้องว่านั่นล่ะ
ไป มาพี่น้องกะเพรา
อืม ชอบแบบพี่น้องจ้าหมูสับครึ่งโล ข้าวหนึ่งโล
โอ้
ไข่เจียวเออไข่ดาวสามลูก
แล้วเจ้าจักโล
ห้าสิบห้าแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม่น่าถามออกสื่อเลยนะว่าเป็นยังจ้ะถือว่าภูมิใจจ้ะพี่น้องกินข้าวแซ่บ
อืม
<laughs>
อืม
เมื่อคืนสั่งเบิงรับน้ำหนักบ่ได้สิ
หืม
คือถาม
เมื่อคืนสั่งเบิ่งว่าเป็นหยังคือเป็นอึ้งตึงหั่นดอก
อืมชอบแบบ
อืม
อืมไม่เห็นอืมเบิ้งเบิ้งไปอยู่ให้ไปอยู่ห้องเทิงมันยังบ่อ่อนอัวห้องลุมอืมแซ่บจับพี่น้องจ้า
มาครับมามาแซ่บอีหลีมื้อหยังเนี่ยมื้อเช้าเนี่ย
อืม
ตื่นเช้าไปเฮ็ดเวียกมาบ่ทันได้กินข้าวอะนะไปฮอดเซเว่นโอ้เขาเจ้าเวฟกะเพราเนาะ
อืม
หอมว่าซั้นนี่เดี๋ยวสิอดไว้เด้อว่าเดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเฮ็ดพี่น้องกินนำ
อืม
เลยได้คลอดเมนูนี้มา
เมื่อเช้าเฮ็ดเวียกไปตั้งแต่แปดโมงพี่น้องทิปเมื่อคืนนี่นอนหาทุ่มครึ่งกับเที่ยงคืนตื่นตีสองครึ่งนั่นน่ะนอนบ่หลับอีกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะฮอดเช้ากักถ้าสิว่าสิได้ไปไสสิตื่นเช้านี่คือระแวงนอนบ่ค่อยหลับว่าสิบอกให้ไปกับเอื้อยสองคนอยู่
อืม
เห็นกะเพราอยู่ข้างบ้านนี่พี่น้อง ก็เลยใส่คัก
งามมันตอนซ่อน
ๆถืกฝนเด้
เด็ดไปจักหน่อยแล้วถูกฝน อื้อ ซัดขึ้นซัดขึ้น
อืม
หมายถึงกะเพราบ่ หือ น้ำหนักนี่ล่ะ นี่
อืม
เล่นเองส่งเองเตะกินเองเลย ผู้หนึ่งบ่ได้นอนมัน
สมองทันเฮ็ดงานพี่น้องเช้าเบิด
สมองเอ๋อเหลออยู่
ยามใดอ้ายมักสิไปตัดผม
หาเวลาก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้มัน โอ้ย ก็ตื่นมา ยามมื้อคืนนอนไปคือจั่งสิบ่มีหยังเฮ็ดนี่แหละ
อืม
ตื่นขึ้นมาแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาโลด เรียงหลายซ้ายมาแนวสิเฮ็ด
อืม อืมแซ่บอยู่บ่เฒ่า
แซ่บอยู่
อืม
อืม
แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง
น้ำซุปฟรีก็แซ่บ
น้ำซุปฟรีไปขอเพิ่นได้มื้อน่ะขอซื้อ
ถามซื้อแล้วเพิ่นเว้า เว้าถูกใจนะ
อืม
เลยได้ฟรี
หาสิไปกินร้านเพิ่นก็ย้านเพิ่นชวนเล่นน้ำมีอีกพี่น้อง
อืม เว้า เว้าไปซั้นล่ะ
อืม
ก็โปกโลกฮาไปพี่น้อง
อืม อันชวนเล่นน้ำมีบ่แม่นชวนพวกทิพย์เด้อพี่น้องเขาเจ้าเว้ากันอยู่ข้างหลังนะเล่นน้ำมีกันนี่นะ อืม
เพิ่นเว้าพื้นซุมเล่นไพ่
อืม
แล้วมี อ่า เกมชื่อเกมดัมมี่
อืม
เพิ่นก็บ่ได้เล่นดอก เพิ่น อั่น พูดถึงก็เลย
อีหลีบ่
ทางนี้ก็เลย คล้อยตามนะ คือจั่ง
อืม
บ้าจี้ มีตลกผู้หนึ่งอิหยังอะ ตบหน้าตัวเองแล้วก็ตบจั่งซี้นะ บ้าจี้บ้าจี้ เอิ้นว่ามุกบ้าจี้ <chuckles> อืม
เป็นแบบสดมันแบบ
กินข้าวแล้วได้ซดน้ำ มันข้อยประทับใจเลย
อืม
มันเหมือนไป <coughs> ชโลมลำไส้ลงไปแล้วก็ได้มาเริ่มใหม่กับ อ่า จั่งซี้นะ
อืม
<chuckles> อืม
แซ่บอีหลีพี่น้องเผ็ด เผ็ดนัวแซ่บแซ่บเวอร์
รสจ๊วด เปิดร้านขายรับรองว่าติดตรึมเลยครับ
หมายถึง
บ่ได้คิด <chuckles>
เส้น <laughs> ติดนี่คือคนเส้นบ่
อืม
อืม อ่าเฮ้ย
ถูกใจให้กินฟรีครับ บ่ให้เซ็น
อืม
กินฟรีดู๋หลายก็บ่ดีปานใด <laughs>
อืม เนี่ยมันสิเหียสอนเจ๊
ได้ลูก คือจ่องจ่องเจาะคือแท้
อาจิกับอาวันผู้อนอัว
อืม น้อยน้อยอ้วนอ้วนคักอยู่
นี่พี่น้องเฮาเพิ่นเลี้ยงมักคือกันเลี้ยงตั้งสิบหกตัวพุ่น
เอาติ ป๊าด เลี้ยงอยู่ไสอยู่คอนโดอยู่บ่
อืม
<laughs> คือเพิ่นเป็นข่าวเลี้ยงพิตบูลเจ็ดตัวนะ
เลี้ยงคอนโดบ่ในคอนโด
อืม อืม
ล่าสุดนี่บ่
น่ากลัว ระวังดราม่าอยู่เดะนี่
อืม
บ่ได้ บ่ได้เลี้ยงในห้องเดะ ปล่อยนำทางย่าง
อ๋อ
แต่ว่าคอนโดน่ะมันบ่แม่นคอนโดเช่า เป็นคอนโดซื้อ
อ๋อ
ผมเบิ่งแต่ข่าวพี่น้อง พอได้ทันเหตุการณ์บ้านเมือง พอได้เว้านำผู้อื่นถูก เบิ่งข่าวหลายหลายก็จนได้เป็น เอฟ ซี ลุงพลล่ะไป
อืม
<laughs> เอฟ อ่า เสพข่าวแบบกลางกลางครับ มีวิจารณญาณ
หมาค่ำคนค่ำ
อืม
นอนนำกันพร้อม
อืม
อืมพี่น้องเพิ่นว่า
จั่งซั้นล่ะเนาะ
เปิดแอร์ให้หมดมื้อพี่น้องทิพย์น่ะขนาดว่าฝนตกมื้อนี้ก็สิได้พักแอร์
เปิดยามกินข้าวซื่อซื่อครับ
เปิดให้เบิดมื้อหมาบ่เหม็นพร้อมพี่น้องเพราะว่าคันถ้าหมาเหม็นนี่คือหมาข้างนอกเนาะถึงบ่เหยียบดินแต่ว่าบ่ได้อยู่ห้องแอร์มันก็เหม็นเนาะหมาน่ะ
แม่น
กลิ่นมันออก
อันนี้ก็คือสัมผัสประสบการณ์โดยตรง
อืม
ซุมนี้คือกันครับ คันไปทางนอกแหน่นี่ เริ่มมีกลิ่น อ่า กลิ่นสาบของหมาของสัตว์ขึ้นมาแล้ว
กินของหมา
กลิ่นตัวกลิ่นเหงื่อเพิ่นนั่นล่ะ มันออกมา
ก็สิคือเฮาล่ะกินเหือเนาะ
คือกันนั่นล่ะ
อืมกินผมอั่นหัวหัวบ่
แม่น
อืมมันเขามีมีขนเนาะ
โอ๊ย ไวไวเดะผมนี่ กลิ่นผมกลิ่นหัวนี่
อืม จ่องไข่ดาวที่อยากกินไข่ดาวอาชี
อืม <laughs> โอ้ ปานนัดกันเลยพี่น้อง
นี่มันอาชีเรียกจ่องพอก็แม่มันจ่อง
อืม อย่าว่าสิเบิดอีกเขาเว้ย
หมดจ้ะ
นี่แหละ
หมดแล้ว
โอ้ย เฮ็ดสิโพด แต่ว่าก็บ่ทันได้ครึ่งอยู่ดอกหวา <laughs>
อืมไม่เอา ยังว่างหลังเลยลูก
อ้าว พระเอกข้อยไปไส
เด็กอยู่ข้างหลัง
ตั้งชื่อลูก ลูกคนอีหลี ลูกผมอีหลีก็สิ อาจสิชื่ออาวันกับอาชิ ผู้ชายชื่ออภิวัน
เอาพี่บัน
ผู้หญิงชื่อไอซูมิซิ <laughs> ซูมิซิอิหยังนี่ อาปิ
<laughs>
หน้ามาอีกซะละเนาะ เว้ากับหมาเล่นกับหมายามกินข้าว ภูมิต้านทานมีหลายเติบแล้วพี่น้อง ก็สิว่า ก็ช่างตั่ว อืม โอ้
อืม อืม อากาศดีดีมื้อนี้พี่น้อง
แจ๋วมื้อนี้
ฝนตกเบิดคืนแล้วมื้อนี้ไปปล่อยแล้วก็บ่แดด
ยี่สิบเจ็ดองศาครับตอนนี้ ปกติสามสิบสาม สามสิบสอง
แบบหยัง
ตั้งเป็นดอกอั่น บรรยากาศ มื้อใดมีเวียกแต่เช้านี่ ฝนตก ยามมื้อเช้า เย็นสบาย มื้อใดบ่มีเวียกนี่ โอ๊ย ร้อนว่าซั้น ห้องนอนก็บ่มีแอร์เนาะพี่น้อง
อืม
ได้พัด พัดลมก็บ่มีก็เลยได้พัดให้เมียอยู่ <laughs> บ้านเรามันแล้ง เบิ่งแยงกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็แล้วกันนะครับ
มื้อนี้คือส่องเว้าดู๋ๆเนาะพี่น้อง เรื่องอะไรเดี๋ยวนี้
อืม หิวข้าว กินข้าวแซ่บเนาะ ตื่นเช้าสมองโปร่งก็เป็นแนวนี้ล่ะครับ น้ำอยู่ทางหลังเจ้า
อืม บ่อยากกินน้ำพี่น้อง ขออนุญาตยกขวดแล้วก็แล้วกันนะคะ
ยกโลด เบิดเรือนก็กินอยู่สองคนนี่ล่ะ
มันสิได้รู้ตัวพี่น้องว่ามื้อนึงเรากินหลายกินน้อย
แม่น
ไปขวด
น้ำไทแขกซื้อไว้อีกยี่ห้อหนึ่งต่างหาก แยกแบบนี้เลยครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีไผมาดอกเรือนนี่
มันจังมาหลงขวดกัน
อืม เออ หลังนี้เป็นส่วนตัว โฮมกันที่อยู่ทางหลังพู้นครับแม่นครับ
หลังไง
หลังนี้เป็นเรือนหมาซะไป
อืม
อีหลีแล้วมีแต่สองตัวนี้อยู่
นั่นสองตัวนี้อยู่พี่น้องนั่นเลยไปอยู่พุ่นมันบอกนั่นอาชีพบอกใช่ไหมคะพี่นั่งลงค่ะเก่งมากค่ะ นั่นอาชีพก็อาวันพี่น้อง
ใครรักปะปี รักปะปีหรือเปล่า ชิ ปะลุงปุ้งปิ้งหรือเปล่า
อืม
<laughs>
ยามนั้นเพิ่นก็สิจมยามพ่อกับแม่นานเข้าห้องพี่น้องจมว้าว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 เพิ่นโลด
อืม
เว้าเป็นเป็น
อืม ลาพี่น้องให้ปะปีหน่อยนี้
อืม
นี่เหรอ
อิ่มแล้วเด้พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นถึงจ้อข้างหลัง
ลาเนี้ย โอ้ย ไป เขาก็ลงไปแขวโกนซื่อๆนี่
อืม กินไปคุยไป
วัน มาลาแบบ มาลาพี่น้องกับปะปีหน่อยเร็ว โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสำหรับการติดตามรับชม
จ้า
ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ของเรา
จ้าพี่น้อง
อย่าลืมติดตามกดใส่กดแชร์คือเก่าเด้อ
กดแลกดใส่
อืม ครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ
เอา <laughs> คือไปนะคือไปจั่งซั้นได้เอาพี่บอกผิดบ่
กดไลค์กดแชร์ เออ ข้อยก็เว้าผิด ก็จงใจเว้าผิดนั่นล่ะครับ
อืมอืมจับได้กินอิ่มละเอา
อืม ครับผม
โอเคจ้าพี่น้องคลิปนี้ผัดกะเพราแซ่บเวอร์แซ่บมากๆเลยจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่ บ๊ายบายแม่
ตุ๊บตุ๊บ